เงินไม่ใช่คำตอบของทุกอย่าง แต่ขาดมันก็อยู่ยาก เงินคือเครื่องมือ มันซื้อเวลา ซื้อทางเลือก ซื้อความสบายได้ แต่ถ้าคนไม่มีเป้าหมาย หรือไม่รู้คุณค่าของมัน เงินมากแค่ไหนก็หมดไป ในขณะเดียวกัน ถ้าไม่มีเงินเลย ชีวิตก็ต้องพึ่งโชคหรือคนอื่น ซึ่งเป็นความจนในทางอำนาจ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงมีเงินเหลือเฟือ ในขณะที่บางคนต้องต่อสู้ดิ้นรนกับความจนในทุกวัน มันเป็นแค่เรื่องของโชคชะตา หรือมีกลไกบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังทำงานอยู่เบื้องหลัง วันนี้ Saytayaw จะมาถอดรหัสความจริงที่ซับซ้อนนี้ เพื่อให้คุณเห็นโลกของเงินและความจนในมุมที่คุณอาจไม่เคยสัมผัสครับ สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Saytayaw Podcast ที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกแง่มุมของเรื่องเงินเงินทองทองที่ส่งผลต่อชีวิตเราทุกคน วันนี้เรามาพร้อมกับหัวข้อที่อาจจะฟังดูหนัก แต่รับรองว่าน่าสนใจและใกล้ตัวเรายิ่งกว่าที่คิดครับ นั่นคือ เงินกับความจนครับ หลายคนอาจมองว่าเงินกับความจนเป็นสองสิ่งที่ตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิง แต่ในความเป็นจริงแล้ว ทั้งสองสิ่งนี้มีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและส่งผลกระทบต่อกันอย่างแยกไม่ออก เราจะมาดูกันว่ามันเกี่ยวข้องกันอย่างไร ทำไมบางคนถึงติดอยู่ในวงจรความยากจน และทำไมบางคนถึงสร้างความมั่งคั่งได้อย่างต่อเนื่อง ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับคำว่า เงินและความจนกันใหม่ดีกว่าครับคำว่าเงินไม่ได้หมายถึงแค่ธนบัตรหรือเหรียญเท่านั้น แต่มันคือเครื่องมือในการแลกเปลี่ยนที่สะท้อนถึงคุณค่า โอกาสและอำนาจ ความจนไม่ใช่แค่ไม่มีเงิน แต่คือขาดโอกาส บางคนจนเพราะระบบ บางคนจนเพราะขาดความรู้หรือโอกาสทางสังคม ความจนที่แท้จริงคือ จนในความคิด มองว่าทำไม่ได้หรือไม่กล้าลอง เมื่อความคิดจำกัด ความเป็นไปได้ก็หายไป แม้จะมีโอกาสอยู่ตรงหน้า ความจนเองก็ไม่ได้หมายถึงแค่ไม่มีเงินเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการขาดโอกาส การเข้าไม่ถึงทรัพยากรพื้นฐาน เช่น การศึกษา การรักษาพยาบาล และคุณภาพชีวิตที่ดี สภาพความจนที่แตกต่างกันไปในแต่ละสังคม ในพอดแคสต์นี้ เราจะมองความจนจากมุมที่กว้างขึ้นครับ เงินคือพลัง ความจนคือแรงผลัก เงินให้พลังสร้างสิ่งใหม่ ความจนให้แรงผลักให้ดิ้นรนเปลี่ยนแปลง ถ้าใช้ทั้งสองอย่างให้ถูกทาง มันจะกลายเป็นแรงขับของการเติบโต เงินกับความจนไม่ใช่คู่ตรงข้าม แต่เป็นวงจร คนบางคนหาเงินเก่ง แต่ก็จนอยู่ดี เพราะใช้หมดโดยไม่สร้างมูลค่า คนบางคนมีน้อย แต่เข้าใจการใช้เงินให้เกิดผล จึงค่อยๆ หลุดพ้นจากความจน วงจรนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงิน แต่ขึ้นอยู่กับวิธีคิดกับมัน คราวนี้เรามาดูกลไกที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำและช่องว่างระหว่างคนมีกับคนไม่มีกันครับ ปัจจัยหลักๆ มีอะไรบ้าง ระบบเศรษฐกิจ โครงสร้างเศรษฐกิจแบบทุนนิยมที่เน้นการแข่งขันและการสะสมทุน อาจทำให้ผู้ที่ไม่มีทุนเริ่มต้นได้เสียเปรียบ การศึกษา การเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพเป็นกุญแจสำคัญ แต่ช่องว่างทางการศึกษากลับเป็นกำแพงใหญ่ที่ขวางกั้นโอกาส นโยบายรัฐ นโยบายภาครัฐมีบทบาทสำคัญในการจัดสรรทรัพยากร และสร้างความเท่าเทียม แต่บางครั้งนโยบายอาจไม่ได้ตอบโจทย์ หรือสร้างผลกระทบที่ไม่คาดคิด มรดกทางสังคมและวัฒนธรรม ความจนสามารถส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นได้ ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นเรื่องของแนวคิด โอกาส และเครือข่ายทางสังคมด้วย โชคชะตาและวิกฤตการณ์ เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เช่น ภัยธรรมชาติ การเจ็บป่วย หรือการตกงาน ก็สามารถผลักให้คนคนหนึ่งเข้าสู่ความจนได้อย่างง่ายๆครับ ในเมื่อเราเข้าใจกลไกแล้ว ลองเปิดมุมมองใหม่ๆกันดูบ้างครับ ความพอเพียงวสัตความมั่งคั่ง แนวคิดเรื่องความพอเพียงไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธความร่ำรวย แต่คือการใช้ชีวิตอย่างสมดุลและมีสติ ในขณะเดียวกัน การสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนก็เป็นไปได้ ไม่ใช่เรื่องผิด ความจนเชิงสัมพัทธ์ บางครั้งความจนไม่ได้หมายถึงการไม่มีปัจจัยสี่ แต่หมายถึงการไม่สามารถใช้ชีวิตในระดับเดียวกับคนส่วนใหญ่ในสังคมนั้นๆ ซึ่งส่งผลต่อความรู้สึกและโอกาสทางสังคม พลังของการรวมกลุ่มและสังคม การแก้ไขปัญหาความยากจนไม่ใช่แค่เรื่องของปัจเจกบุคคล แต่ต้องอาศัยพลังของชุมชน สังคมและความร่วมมือ การลงทุนในตัวเอง ความรู้ ทักษะ และการพัฒนาตัวเองคือสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุด ที่จะช่วยให้เราสร้างโอกาสและหลุดพ้นจากข้อจำกัด แล้วในฐานะปัจเจกบุคคล และในฐานะพลเมือง เราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อลดช่องว่างนี้ และสร้างสังคมที่ดีขึ้นครับ หนึ่ง. สำหรับตัวเราเอง เริ่มต้นจากการวางแผนการเงินที่ดี การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และการลงทุนในความรู้เพื่อสร้างรากฐานที่แข็งแรงให้กับชีวิต สอง. สำหรับสังคม การสนับสนุนนโยบายที่สร้างความเป็นธรรม การเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้ที่ด้อยโอกาส หรือแม้แต่การบริจาคและเป็นอาสาสมัคร ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ครับ สาม. เปลี่ยนมุมมอง เลิกตัดสินคนที่ความร่ำรวยหรือความจน แต่ให้มองที่คุณค่าภายในและโอกาสที่เขามี ในวันนี้เราได้ถอดรหัสเรื่องเงินกับความจนกันไปในหลายแง่มุม หวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะได้แง่คิดและมุมมองใหม่ๆกลับไปนะครับ เงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นส่วนสำคัญในการดำเนินชีวิต และความจนไม่ใช่ความผิด แต่เป็นสภาพที่สังคมควรให้ความสนใจ และร่วมกันแก้ไขครับ จำไว้นะครับ เราทุกคนมีส่วนในการสร้างสังคมที่เท่าเทียม และมีโอกาสที่ดีขึ้นได้ ด้วยความเข้าใจ การลงมือทำและการไม่ทอดทิ้งกัน คนที่เข้าใจความจนมักจะใช้เงินได้ฉลาดกว่า เพราะเขารู้ค่าของมัน รู้ว่าแต่ละบาทมาจากความพยายาม เมื่อได้เงินมาจึงรู้ว่าจะใช้มันเพื่อต่อยอดชีวิต มากกว่าแค่ซื้อความสุขชั่วคราวนะครับ ในตอนหน้า Saytayaw จะนำเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจมาฝากอีก อย่าลืมติดตามนะครับ ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ดีมีสาระก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนของคุณได้ดูได้ฟังกันด้วยนะครับ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดไอเดียดีๆ ที่จะช่วยให้คุณทำเงินในกระเป๋าของคุณเพิ่มขึ้น และแรงบันดาลใจดีๆ ที่ช่วยเพิ่มพลังให้คุณมีแรงในการหาเงินเพิ่มขึ้น ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ แล้วพบกับไอเดียใหม่ๆของ Saytayaw ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ